เพราะโอกาสเป็นของทุกคน Carebeau Express แอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์ทุกสิ่ง เพียงแค่แชร์สินค้าไปยังช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณ พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมาย ยิ่งแชร์มาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก รับค่าคอมมิชชั่นทันที หลังจากมีคนกดซื้อสินค้าผ่านลิงก์ที่คุณแชร์ตลอดไป ไม่มีผลต่องานประจำของคุณอย่างแน่นอน เพราะทุกอย่างทำบนแอปพลิเคชันทุกแพลตฟอร์มครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ คุณไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องส่งสินค้าเองครับ เพราะว่าเรามีทีมงานจัดส่งให้กับคุณด้วย ไม่ต้องทำการตลาดเองครับ เพราะเราจะรังสรรค์คอนเทนต์คุณภาพให้คุณได้ใช้ฟรีๆ ไม่ต้องเสียค่าสมัครด้วยครับ เพราะเราจะอัปเกรด VIP ให้กับคุณฟรีๆเลย แถมคะแนนสะสมให้อีก 500 คะแนน เมื่อคุณสมัครตอนนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถที่จะหารายได้ได้ง่ายๆเลยนะครับ ผ่านทางออนไลน์ และสามารถถอนเงินของคุณได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ด้วยนโยบายของ Carebeau Express ที่ต้องการทำผลิตภัณฑ์ออกมาตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งมีมาตรฐาน GMP ISO 9001 ฮาลาล และ Green Industry เรามุ่งมั่นที่จะตอบสนองพฤติกรรมของลูกค้าออนไลน์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราพร้อมจะเติบโตเคียงข้างคนไทย สังคมไทย ตลอดไป Carebeau Express เพราะโอกาสเป็นของทุกคน